กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันมนพร เจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมฉันต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกนะคะที่ได้ลุกขึ้นมาอภิปรายทั้งความห่วงใยนะคะไม่ว่าจะเป็นความห่วงใยเรื่องของการขยายพื้นที่เรื่องของการท่าเรือจะตั้งบริษัทลูกก็ต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันในโลกของการแข่งขันเนี่ยค่ะเราเองซึ่งการท่าเรือมีแผนการนะคะซึ่งทำ business model ในเรื่องของทำอย่างไรจะบริหารหน้าท่าให้เป็นประโยชน์การที่จะเกิดบริษัทขึ้นมานั่นก็คือบริษัทที่ เช่นบริษัทของการต่อเรือ บริษัทที่ทำอุปกรณ์เรื่องการเดินเรือหรือว่าบริษัท cruise terminal ที่จะรองรับนักท่องเที่ยวซึ่งสมาชิกห่วงใยในเรื่องของการท่องเที่ยวที่พื้นที่บางกระเจ้าซึ่งก็หนึ่งในแผนงานที่ทำอย่างไรจะบริหารหน้าท่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้เกิดมูลค่าเพิ่มไม่ว่าเรื่องของ dry port นะคะที่การท่าเรือมีการศึกษาก็คือที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดโคราชทำไงที่จะทำ dry port แล้วก็ทำมิติของการขนส่งทางรางจากแหลมฉบังไปสู่โคราชแล้วก็ไปสู่ขอนแก่นเชื่อมไปสู่ที่จังหวัดหนองคายซึ่งรัฐบาลได้อนุมัติเรื่องของรถไฟความเร็วสูงจากจังหวัดนครราชสีมาไปที่หนองคายนี่คือหนึ่งนโยบายว่าทำไมการท่าเรือถึงต้องมีการปรับปรุงนะคะร่างพรบการท่าเรือฉบับนี้นะคะทั้งความเห็นนะคะท่านสมาชิกได้นำเสนอทั้งความห่วงใยนะคะก็จะนำไปสู่การพิจารณารายมาตราในชั้นของกรรมาธิการวิสามัญค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ได้เสนอความเห็นนะคะขอบคุณค่ะ